เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสูบน้ำแล้วปลาจะมีปลาหรือเปล่านะครับในบ่อนี้ครับ
โอ้ ย
อันนี้น้องมังกรกำลังสูบน้ำนะครับ
เฮ้ยนี่จะล้มอ่ะ
แบบนี้ครับนี่น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวมาลองมาลุ้นกันครับว่าในบ่อนี้จะมีปลากี่ตัวนะครับ มีเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับ
ปลากระโปงนั่นนาย
ตอนนี้มีหนึ่งตัวแล้ว
น่าจะอีกประมาณสัก5 นาทีครับ เดี๋ยวดูดน้ำออกวัน5 นาทีครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าบ่อนี้ครับ จะมีปลา กี่ตัวนะครับ มีปลาเยอะหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ นี่ครับกำลังสูบน้ำครับ นี่ครับมาเหมาบ่อครับบ่อปลาครับ มีปลาหรือเปล่าครับ ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็นครับ
ได้
ยังไม่เห็นครับ
ตัวเองเจอกันชนะ
ก่อนมาอยู่นี่อยู่นี่
มันก็น้อง
มานี่เดี๋ยวไฟรั่ว เอามีปลาเอาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยเร็ว
จะไป
นะนิ่งนิ่งนิ่งข้างล่างข้างล่างข้างล่าง อ๋อมีปลาครับตัวหนึ่งครับปลานิลครับปลานิลครับโอ้ครับ เดี๋ยวรอน้ำแห้งครับ เดี๋ยวรอน้ำแห้งสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ว่าจะมีปลาเยอะหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นภูเขานะครับนี่ครับภูเขาครับนี่ครับภูเขาครับ ครับเริ่มครับเริ่มเห็นปลาครับหนึ่งตัวครับมาแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปครับผม ตอนนี้น้ำใกล้แห้งแล้วนะครับ น้ำใกล้แห้งแล้วนะครับ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจับเองเดี๋ยวจับเองพอแล้วพอแล้ว
น้ำใกล้แห้งแล้วครับ เริ่มเห็นปลาครับโอ้โหปลาเยอะมากครับ
น้ำออกน้ำออกน้ำออก
โอ้บ่อเล็กๆนะครับแต่ปลาเยอะมากครับอ๋อน้องมังกรจับครับโอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ เริ่มเห็นปลาแล้วครับ โอ้โหน้องมังกรไล่จับครับ โอ้ขึ้นแล้วครับเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อย นะครับ โอ้สุดยอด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 
พอแล้ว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  จุดก่อนจุดก่อนจุดก่อน
โอ้ปลาครับปลาเยอะมากครับ ปลาเยอะมากครับโอ้โห
พอแล้วพอแล้วโอเค
บอกเลยครับโอ้โหน้องมังกรจับปลาแล้วครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มากครับจับขึ้นมาแล้วจับขึ้นมาแล้วตัวใหญ่เอ้า
เดี๋ยวเมื่อกี้ขอยังไงตัวยาวๆก่อน
โอ้โหปลาเพียบครับ
เฮ้ยส่องไปใต้ล่างหน่อยว่ามีไอตัวยาวๆไหม
โอ้โห
ไอตัวปลาอะไรนะ
ปลาเพียบครับปลาเพียบครับโอ้โหน้องมังกรจับปลาโชว์หน่อย โอ้
เดี๋ยวขอล่อปลาไปนึง
ไม่เอาเจ้าตัวใหญ่ครับโอ้โหตัวเล็กไม่เอาครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอล่อปลานึง
โอ้ ปลาเพียบครับ เอาครับเดี๋ยวมาดูน้องมังกรจับปลาครับจับปลาครับโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ ตัวใหญ่มากครับโอ้ สุดยอดครับ
เอาไปทอดกินเลย
โอ้โหอันนี้บ่อเล็กๆนะครับบ่อเล็กๆแต่ปลาเพียบครับ
เดี๋ยวปล่อยให้ดีกว่า
โอ้โหปลาเพียบครับเห็นไหมครับ โอ้โหปลาเพียบครับนี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ ของจริงครับของจริงครับของจริงครับ